ใบงานเสริมสร้างทักษะภาษาอังกฤษ อนุบาลสาม ห้อง Red หนึ่งและ Red สอง
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ พบกับกิจกรรมทบทวนภาษาอังกฤษนะคะ ครั้งที่หนึ่งค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนภาษาอังกฤษกันนะคะ เด็กๆ คุณครูมีเพลงมาฝากหนึ่งเพลงค่ะ เพลง A B C นะคะ เด็กๆ มาร้องเพลงพร้อมคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C. Everybody see with me. มาค่ะเด็กๆ มาพบกับคำศัพท์กันเลยนะคะ อ่านความคุณครูด้วยนะเด็กๆ A ถึง Z นะคะ เด็กๆลองฟังดูนะคะ เพราะว่าในใบงานของคุณครูนะคะ จะมีคำศัพท์ A ถึง Z นะคะ ให้เด็กๆได้กากบาทด้วยนะคะ อ่านตามคุณครูด้วยนะ มากันเลยค่ะเด็กๆ A A ant มดค่ะ B B bird นก C C cat แมว D D dog สุนัข E E egg ไข่ F F flower ดอกไม้ G G goat แพะ H H home บ้าน I I ice cream J J jug เหยือกน้ำ K K key ลูกกุญแจ L L lion สิงโต M M monkey ลิง N N nest รังนก O O orange ส้ม P P pig หมู Q Q queen พระราชินี R R rat หนู S S snake งู T T tiger เสือ U U umbrella ร่ม V V van รถตู้ W whale ปลาวาฬ X Xmas ต้นคริสต์มาส Y Y yo-yo ลูกดิ่ง Z Z zebra ม้าลาย จบกันแล้วนะคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนด้วยนะคะ และทำใบงานตามคุณครูด้วยนะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ต่อไปนี้นะคะจะเป็นการทำใบงานนะคะในวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ชุดวิชาภาษาอังกฤษนี้นะคะไม่ยากเลยเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ อันนี้ให้เด็กๆนะคะวาดรูปผลไม้นะคะตามคำศัพท์ที่กำหนดให้นะคะ อันแรกเลยนะคะจะเป็นชื่อว่า orange orange แปลว่าอะไรคะ แปลว่าส้มค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆให้เด็กๆวาดส้มไปเลยนะคะส้มก็จะมีผลกลมๆนะคะแล้วก็มีก้านด้วยนะเด็กๆอย่าลืมใส่ก้านนะคะแล้วก็ใบ ให้เขาหน่อยส้มจะมีรอยผิวที่เป็นจุดๆด้วยนะ อ่ะต่อไปนะคะ อันที่สอง banana banana แปลว่าอะไรคะ กล้วยกล้วยจะมีลักษณะผลเป็น ยาวๆใช่ไหมคะสีอะไรเอ่ยสีเหลืองนะคะ กล้วยของเรานะคะ เด็กๆก็วาดก้านให้เขาก่อนอย่างนี้นะคะพอก้านเสร็จเขาก็จะเป็นอย่างนี้ลูก เอ๊บ เป็นผลอย่างนี้แล้วก็เป็นจุกข้างบน อันนี้นะคะก็จะเป็นกล้วยระบายสีด้วยนะคะเด็กๆเดี๋ยวครูจะทำให้อีกหนึ่งอันเอาข้อไหนดีนะอ่ะข้อห้าก็ได้ค่ะ water melon นะคะ อ่า water melon แปลว่าอะไรคะเด็กๆอ่าแตงโมนั่นเองค่ะ water melon จะเป็นรูปกลมๆนะคะแล้วก็ไงต่อ อ่าแล้วก็เขาก็จะมีก้านเป็น ม้วนๆอย่างนี้และรอยของเขาก็จะเป็นหยักๆหยักๆนะคะ นี่ก็เป็น watermelon แตงโมอ่าต่อไปข้อที่หกเป็นอะไรคะสตรอเบอรี่เก่งมากค่ะสตรอเบอรี่จะเป็นเหมือนเป็นสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็มีก้านขึ้นไป มีจุดๆด้วยนะคะเด็กๆอ่ะแล้วก็มีใบหน่อย มีจุดๆใช่ไหม อ่าเก่งมากค่ะเด็กๆอ่ะต่อไปค่ะ ข้อ นี้นะคะข้อที่สาม durian durian แปลว่า ทุเรียนนั่นเองค่ะเด็กๆก็วาดลงไปเลย มีก้านก่อนนะเด็กๆนะแล้วก็ยัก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 ใช่ไหมทุเรียนจะมีก้านหนามหนามเลยลูก เออแล้วก็มีก้านข้างนอกด้วย อ่านี่นี่นี่ แค่นี้เองค่ะอ่ะงั้นครูวาดให้หมดเลยนะข้อที่เจ็ด papaya อ่านตามครูนะคะ papaya แปลว่ามะละกอนั่นเองค่ะมะละกอก็จะเป็น ทรงยาวลีลีเหมือนกันแต่ข้างบนก็จะออกกลมๆนะคะแล้วก็ลากลงมาอุ้ยเหมือนดินสอเลยเด็กๆแล้วก็อย่างนี้นะคะ อ่าแล้วก็มีก้านน้อย มะละกอของเรานะคะ แล้วก็เขาจะมีเป็น เป็น อ่า เป็นซี่ๆ เป็นแท่นๆออกมาอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นมะละกอ อ่ะ ข้อที่สี่ apple apple นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ เอ๊ะ คุณมาว่าสวยไหมเนี่ย สวยนะ อ่า นี่ apple นะคะ ก็จะเป็นทรง เกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยล่ะเด็กๆ อ่ะ ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ mango mango แปลว่าอะไรคะ มะม่วงนั่นเองค่ะ เก่งมาก มะม่วงของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อ่า เป็นวงกลมหน่อย แต่ก็จะมีแหลมๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมะม่วงแล้ว อย่าลืมระบายสีมาให้คุณครูดูด้วยนะเด็กๆ อ่ะ ต่อไปเลยนะคะ หน้าต่อไป หน้าต่อไปนะคะ จะให้เด็กๆกากบาทตัวอักษรที่สัมพันธ์กับภาพนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นรูป รูปแรกเลย จะเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ รูปไข่นะคะ ไข่ก็ต้องเป็นอักษรอะไรคะ E A ไข่ E A ไข่ตัวไหนเอ่ย C A E E A ไข่ไหนคะ ถูกต้องค่ะ อันนี้นะคะ ให้เด็กๆกากบาทเลยค่ะ E A ไข่ อ่ะ ต่อไป อันนี้อะไรคะ whale W whale ปลาวาฬ อันไหน W คะ U W M อันไหน W คะ ถูกต้องค่ะ อันนี้นะคะ W อ่ะ ต่อไป อันนี้เป็นอะไรคะ ลูกกุญแจ K key ลูกกุญแจ อันไหนเป็นตัว K คะ K H N K ตัวนี้ถูกต้องค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ ครูจะไม่กากบาทแล้วนะ แต่ครูจะเขียนตัวอักษรให้เด็กๆดูนะ อันนี้นะคะ ตัวอะไรคะ เสือใช่ไหมคะ ต้องเป็นยังไงคะ T Tiger เสือ มีตัว T อย่างนี้นะคะ ตัว T เล็กนะคะ T Tiger เสือ ตัว T ตัว H หรือตัว K คะ อ่า ตัว T นะคะ เด็กๆก็กาไป ต่อไปนะคะ จะเป็นรูปปืน ปืน ภาษาอังกฤษนะคะ จะเรียกว่า G กันปืนนั่นเองนะคะ ตัว G จะเป็นอย่างนี้นะคะเด็กๆ นี่ลงมา G กันปืน ตัว N Z G อ่ะให้เด็กๆกากันเองเลยนะ อ่ะต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นรูปอะไรอุดอุดหมู ใช่ค่ะ P พริกหมู มีตัว Q ตัว P แล้วก็ตัว G ตัว P จะหันหน้าไปทางนี้ค่ะ อ่า เด็กๆสังเกตและทำตามเลยนะ ต่อไปค่ะ U umbrella ร่ม U umbrella ร่ม มีตัว V ตัว U ตัว W U umbrella ร่ม ตัว U จะเขียนงี้ค่ะ ให้เด็กๆกาเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัว I ice cream I ice cream ตัว I I ice cream จะเป็นอย่างนี้ค่ะ มี I มี L มี J นะคะ ต่อไปค่ะ A apple A apple ตัว A นำหน้าจะเป็นอย่างนี้นะคะ A อันไหนตัว A เอ่ย A E C อ่าต่อไปนะคะ Z zebra Z zebra อ่า zebra ม้าลายนะคะ ดูนะคะว่าตัวไหนตัว Z zebra S S Z อ่าตัวไหนคะอ่าต่อไป F fish ปลา F fish ปลาตัวไหนเป็น F คะ V E F ตัวไหนคะ กากบาทเลยนะ ต่อไป star star ตัวนำหน้า star ต้องเป็นตัว S แบบนี้นะคะ มีตัว H S F อ่าตัวไหนเด็กๆ กากบาท เอาผลงานมาโชว์ครูด้วยนะ อ่าต่อไปค่ะ หน้าต่อไปเลย ตัวนี้ก็กากบาทให้สัมพันธ์กับภาพเช่นกันค่ะเด็กๆ อ่าดูนะคะ เริ่มจากตัวแรกเลย ตัวนี้เด็กๆเห็นหรือเปล่าคะ อ่าเห็นนะ นี่ค่ะ M monkey ลิง M monkey ลิง ตัวไหนตัว M นะคะ ดู อ่าต่อไปตัว B bat ค้างคาว bat ค้างคาว ตัว B อยู่ไหนคะ ต่อไป Y yo-yo ลูกดิ่ง Y yo-yo ลูกดิ่ง อ่า ตัวไหน ต่อไป R rat หนู R rat หนู ตัวนี้นะคะ ตัว R นะ ให้เด็กๆหาเลยนะ ต่อไป hand H hand มือ hand มือ ตัว H อย่างนี้นะคะ ให้กากบาทเลย อ่า ต่อไปตัว C cat แมว C cat แมว มีตัว E ตัว C ตัว A ตัวไหนคะ C cat แมว อ่ะ ต่อไปค่ะ จะเป็น V vase แจกัน V vase แจกัน จะมีตัวนี้นะคะ W U แล้วก็ตัว V นะคะ ต่อไป L lion L lion จะมีตัว L ตัว J ตัว I ตัวไหนตัว L คะ อ่า ต่อไปนะคะ Q Queen พระราชินี Q Queen พระราชินี Q เล็กจะเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆหันหน้ามาทางพระราชินีเลยมีตัว Z ตัว P แล้วก็ตัว Q อันไหนกากบาทเลยนะ ต่อไปบรรทัดสุดท้ายนะคะ J จักเหยือก J จักเหยือกมีตัว I ตัว L ตัว J อันไหนคะ J จักเหยือกเออต่อไปนะคะ N nest รังนก N nest รังนก มีตัว M ตัว N ตัว X ตัวไหนเหมือนตัว N นี้นะคะ ต่อไป O orange O orange O เด็กๆรู้จักดีจะเป็นวงกลมๆอย่างนี้นะคะ ลองกากบาทดูกันเองเลยนะเด็กๆ อ่าต่อไปค่ะ ใบงานสุดท้ายแล้วนะคะ ใบงานนี้จะเป็นภาพที่ออกเสียงสระเดียวกับภาพที่กำหนดให้ อย่างเช่นอันนี้นะคะ F N fan fan แปลว่าพัดลมนะคะ fan ออกอะไรออกเสียง fan เหมือนกับอันนี้ ฟังนะคะ pig ink man อันไหนเหมือนแฟนคะ man อ่าให้วงกลมเลย ภาพที่ออกเสียงสระเหมือนแฟนอ่าต่อไปเดี๋ยวครูจะบอกอีกข้อหนึ่งนะอ่ะอ่าต่อไปนะคะ ข้อที่สอง H H hat hat แปลว่าหมวก hat นะคะ hat อ่ามาดูว่าอันไหนออกเสียงเหมือน hat cat bag กัน อันไหนออกเสียงเหมือน hat คะ hat cat bag กัน ถูกต้องค่ะ cat นั่นเองนะคะที่ออกเสียงเหมือน hat นะคะ ข้อที่สามค่ะ fox fox แปลว่าสุนัขจิ้งจอกนะคะ ข้อไหนที่ออกเสียงเหมือน fox บ้างนะคะ มาดูกัน cow box boy คำไหนคะอ้าว fox กับ box นั่นเองค่ะ เสียงเหมือนกัน เด็กๆก็วงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ten T T N ten แปลว่าสิบค่ะ ten อันไหนนะ ออกเสียงเหมือน ten เด็กๆฟังเสียงครูดีๆนะคะ book book and pen อ่าดูซิออกอันไหนออกเสียงเหมือน ten คะ ten แล้วก็ pen อ่าถูกต้องค่ะ pen อ่าออกเสียงเหมือน ten เลยอ่าต่อไปนะคะข้อห้าข้อสุดท้ายแล้วเอ้ยอีกสองข้อนะคะ ให้เด็กๆทำเองเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังนะ L rock L rock อ่าออกเสียงให้เหมือน rock นะ ขอนไม้นะ ดูซิอันไหนเอ่ย J จัก D dog B bat อ้าว rock rock อันไหนเหมือน rock jug dog bat เออ ดูซิเด็กๆ อ้าว ข้อสุดท้ายค่ะ T เธอ tap T เธอ tap นะคะ อันไหนออกเสียงเหมือน tap zoo cap pig อ้าว tap นะคะ อันไหนเหมือน tap ก๊อกน้ำนะ zoo cap pig อ่า เด็กๆ วงกลมได้เลยค่ะ เก่งมากนะคะ เด็กๆทำใบงานแล้วอย่าลืมมาส่งคุณครูนะคะ ไปก่อนนะจ๊ะ เด็กๆ เก่งกันมากเลยค่ะ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันด้วยนะคะ